อู้ดูนะคะ เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บอื้อหือน้ำซอส เดี๋ยวเราจะมาย่างหอยกันเลยนะคะ จะได้สดๆนะ วันนี้มาปิกนิกเลยนะคะ นี่ Put under. เจ๊ก็ซื้อแบบเต็นท์แบบนี้ให้น้องออสตินไว้นะคะ ไว้ไปปิกนิกโดยเฉพาะนะ แล้วดูนะ เดี๋ยวนี้รูดซิปเองได้แล้วนะคะ ต้องล็อกด้วยนะ ฮะ เก่งแล้วเหรอ รูดซิปเองเหรอคะ <laughs> นี่นะ อุปกรณ์ของน้องออสตินเยอะมาก นู่นตรงนู้นก็มีกลุ่มแบบว่านั่งกินอาหารกันนะคะ นี่ ตรงนู้นก็มีแบบว่า ป้าๆนั่งกินอาหารกันเนี่ย เจชอบมากเลยนะ พอมีอายุหน่อยก็รวมตัวกันแบบนี้นะคะ นี่ดีมากเลย อืม กินแค่นี้นะคะ ลองชิมชิมก่อนนะ ดู นี่นะคะ นี่ค่ะนี่ อุ้ยร้อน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  เพราะไฟไม่ค่อยดีนะ เจไม่ได้เอาไฟแบบบาร์บีคิวมานะคะ อันนี้ลอง อันนี้ก็จะเป็นที่เขามีเตรียมไว้ให้เนาะ แล้วเจก็มีไฟติดมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอหอยนางรมสุกนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ อืม มัดแป๊ะ อาซินครับ ชอบไหมลูก กินอะไรอ่ะ กินไม้ <laughs> กินไม้เหรอครับ โอ้กูจ๋า
It's boiling in there.
โอ้ดูนะคะ เดือดปุ๊บปั๊บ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 เลย น่ากิน นี่ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้แบบสุกนะ เดี๋ยวจะลองกินดู เจไม่ค่อยกินแบบสุกเท่าไหร่นะคะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย เดี๋ยวนี้ ทุกอย่างมีสำเร็จรูปนะ อากาศชิลๆ เดี๋ยวลองดูนะ ก็น่าจะได้ เอาน้ำจิ้มก็จะหมด เจชอบกินแบบสดมากกว่านะคะ แต่ก็กลัวท้องไส้ไม่ดีเนาะ กินแบบสดนิดเดียวพอ อืม อืม อันนี้แบบสุกนะคะ อืม อร่อย มันสดอะ ยังไงก็อร่อย อร่อยมากเลยอะ อืม แบบ เนื้อทุกอย่างหวานหมดเลยนะคะ เพราะมันสดมาก เจเอาน้ำพริกหนุ่มมาด้วยนะ อะไรก็ได้ที่เผ็ดๆนะคะ ทุกอย่างที่แบบเป็นซีฟู้ดกินอะไรเผ็ดๆ อร่อยหมดนะคะ เจว่า นี่สองตัวจุกๆตรงนี้นะคะ นี่ก็สองตัว อืม อืม นี่นะคะ ดูเหมือนไม่น่ากินแต่มันอร่อยมากเลยนะ อือหือน้ำซอส ซีฟู้ดใส่ลงโอ้โห อืมดูนะคะ อร่อย โอ้โห โอ้นี่สองตัว กินทีละตัว อืม อร่อยมากขาดผักขาดผัก อืม อร่อยมากค่ะ เพราะว่ามันสด มันสดมาก อืม ไม่ใช่เลยนะร้อน อร่อยมาก ถ้าไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะแบบจืดๆหน่อยนะคะ พ่อลูกเขาเล่นกันอยู่นะคะ อืม เดี๋ยวจากนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันนะ เรายังไม่รู้เลยว่าจะพักที่ไหนนะ เดี๋ยวคิดก่อน ว่าแถวนี้ใกล้ที่ไหนนะ พรุ่งนี้จะไปหาหอยนางรมอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูว่า แถวนั้นมีที่พักหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเสียลืมเอาผ้าเช็ดตัวมาด้วย โอ๊ยต้องแวะไปซื้อผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวอะไรอีกหลายอย่างเลย ก็ เดี๋ยวไปหาที่พักด้วยกันก่อนนะคะ เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็เป็นที่คาสิโนนะ เรามาจอดรถบ้านที่คาสิโนกันนะคะ ก็จะเป็นที่แบบนี้นะ ก็เขาจะคิดราคาตามขนาดนะคะ ก็ตรงนี้ประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะคะ ต่อหนึ่งคืนรวม tax แล้วนะ ก็ประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย นะคะ ต่อหนึ่งคืนเขาก็มีไฟมีน้ำให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ใหญ่ๆยาวๆตรงนั้นก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะมีห้องน้ำให้อยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเจจะพาเดินไปเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต่อเข้ากับไฟฟ้านะ มีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำให้จริงๆอ่ะ เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามาแล้วก็ใช้เนาะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหกโมงเย็นนะคะ อากาศดีมาก เดี๋ยวพาน้องออสตินเดินเล่นแถวๆนี้นะคะ การเที่ยวแบบรถบ้านที่นี่จะสะดวกสบายมากนะคะ เขาจะมีที่แบบนี้เตรียมไว้ให้นะ ในหลายๆที่นะคะ แล้วก็ไม่ก็ที่ที่เตรียมไว้ให้สำหรับจอดรถบ้านก็มีเยอะมากๆเลยนะ สำหรับเป็นเหมือนกับของรัฐบาลอย่างนี้ก็มีนะคะ เสียเงินน้อย เสียเงินมากมีทุกแบบเลยนะคะ เอาสะดวกสบายหน่อยก็เสียเงินเยอะหน่อยก็สวยหน่อยนะคะโอ้คันใหญ่มากเลยตรงนู้นนะ อันนี้รถบ้านแบบคลาส A นะคะ ก็จะเป็นเหมือนรถบัสนะ เป็นคลาส A นะคะ ส่วนนี้เขาเรียกคลาส C นะคะ ส่วนอันนี้เขาเรียก trailer นะคะ แบบรถลากนะคะ ส่วนอันนั้นก็จะเป็นคลาส A นะคะ มีหลายแบบนะคะ รถบ้านมีหลายแบบเลย ส่วนของเจเขาเรียกเป็น camper นะคะ ใช้กระบะนะคะ มันต่อเข้ากับหลังกระบะนะคะ แต่จริงๆเราเอากระบะออกไปใช้ก็ได้ มันมีขาสองสี่ขานะคะ เราก็วางไว้กับที่พื้นนะคะ ตั้งไว้กับที่พื้นได้นะคะ แล้วเราก็เอากระบะออกไปใช้ได้นะคะ โมมาวินชอบแบบนี้มาก เพราะว่าสะดวกสบายในการไปเที่ยวนะ เข้าในเมืองก็ได้นะคะ หรือว่าจอดที่ไหนก็ง่าย ก็เหมือนรถกระบะหนึ่งคันนะคะ แบบนี้อาซินคะนี่วันหนึ่งเปลี่ยนชุดไม่รู้กี่ชุดเนี่ย เพิ่งตื่นนะคะ หลับมาตลอดเลย คงจะเหนื่อย วันนี้แม่พามาเหนื่อย เดินเซ ฮะ ถังขยะ โอ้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 เดินเซ เดินเซ เดินเซ ถังขยะลูก ถังขยะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ใช้บริการฟรีนะคะ นี่ก็เป็น นี่ มาดูห้องน้ำกันนี่ ใหญ่นะคะ กว้างใหญ่เลย นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ที่ยาสระผมนะคะ มีให้ทุกอย่างนะคะ นี่ ปลั๊กไฟนะคะ จะมาไดร์ผมหรือจะทำอะไรก็ได้นะคะ นี่ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านเลยนะคะ นี่ก็เป็นพวก ห้องสุขานะคะ ห้องน้ำถือว่าสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะ แล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะ ดูห้องน้ำใหญ่มาก เดี๋ยวเจขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ น้ำแรงใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนของน้องออสซินแล้วนะคะ นี่ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาหอยกันต่อค่ะ